สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ห่างหายกันไปนานครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม เอ่อ วันนี้ทีมงานรถขุดสายซิ่ง ได้ทำการแสดงครับ นี่ครับ อู้ จัดหนักจัดเต็มครับผม นี่ทีมงานครับผมวันนี้ ขุดงานครับ ใส่ตามราคาครับผม งานครับผมพาไปดูทีมงานครับ ทีมงานรถขุดสายซิ่ง ไม่ได้ถ่ายคลิปนานครับผม เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมครับผม วันนี้พาบารมีมาออกงานครับ ทีมงานรถขุดสายซิ่งครับคันใหญ่เข้าวัดครับผม คันใหญ่ ทำงานวัดครับ คันเล็กทำงานชาวบ้านครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้รถเสียเก๋ครับผม เสียเก๋ยังโสดนะครับคันนี้ เจ้าของยังโสดครับ ไอ้รถ พี่แสบครับผม เสียแสบบ้านใหม่สามเวง โอ้
อ๋อโอ้
สวัสดีครับลูกพี่
ทั่วทั่ววัน
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้ เอฟ ซี โอ อันนี้ช่างนนท์ครับบรรลัยยนต์ครับผม โอ้อันนี้เสียรัฐครับ
เสียนะ จะบ้านเนาะ
แสบแล้วก็ อันนี้ร็อกกี้ครับร็อกกี้ ร็อกกี้ครับ รถบริษัทครับผม บริษัททีมงานรถขุดสายซิ่งครับ นี่ครับสวยครับวันนี้ อันนี้รถ ช่างนนท์บรรลัยยนต์ครับผม อันนั้นรถ ตั้งโอครับ เสียหมู ขับโดย พี่ตั๊กครับผม ตั๊กบอยสเกล นี่ขับโดยพี่ตั๊กบอยสเกลครับผม รถตั้งโอเสียหมู อันนี้เสียเมฆครับรถเสียเมฆ เสียเมฆบ้านตะมั่ว ร็อกกี้ครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า จัดหนักจัดเต็ม โอ้ไม่ได้ถ่ายเสียเนียบครับเสียเนียบถ่ายตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับนู่นออกไปนู่นแล้วครับ เสียเนียบ พาไปชมบารมีหน่อยครับ วันนี้ขาดอาจารย์นะครับยังไม่มาครับผม มานะ หรือว่าพินะของเราครับผม ยังไม่มาครับผม สงสัยแกมัวแต่ไปขนขี้ปูนครับ โอ้ขาดหลายคันครับวันนี้ นี่ รถสวยครับรถสวย ทำไมมันเงี้ยงอดล่ะใส่แห้งจระบีนิดหนึ่งครับผม ขับโดยสาธิต ทองจันทร์ณ ตำบลสามแวง ช่วงนี้ก็ดินก็จะแข็งหน่อยครับผม จะเข้าเดือนเมษาแล้วฝนยังไม่ลงเลย นี่ก็จะแข็งหน่อยครับช่วงนี้ นิ่มๆครับตอนนี้ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดสองไฟฟ้าเต็มอาร์มพิเศษ ที่รถของทีมงานรถขุดสายซิ่ง มีงานค้างคาวได้ติดต่อได้ครับไม่ว่าจะถมที่ขุดสระ ทางสวนได้หมดครับขอให้ที่มีเอกสารหลักฐานเรียบร้อย พร้อมจะจัดการให้ครับผม นี่รถทีมงานครับ อ่าช่างนนท์บรรลัยยนต์ครับวันนี้มีงานเทที่ไหนครับผม
บ้านสโนครับ
มี บ้านสโนครับผม ประมาณกี่เที่ยวครับ
รอยเที่ยว
ร้อยเที่ยว แล้วก็โจทย์ใช่ไหมครับหมดงาน
ใช่ครับ
โอเคครับผม มีงานก็ออกครับผม จัดไป ทีมงานรถขุดสายซิ่ง ว้า อันนี้ไม่มีอะไรทำครับถ่ายแต่รถเจ้าของครับผม ถ่ายครับรถทีมงานครับ ร็อกกี้ครับอันนี้ก็ร็อกกี้ครับผม อันนี้ก็ร็อกกี้ครับ ถ่ายแต่แค่ร็อกกี้พอครับร็อกไม่มีวันตาย จัดไปครับผม โอเคครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับผม